ในวันที่ดูเหมือนไม่น่าจะมีมหันตภัยเกิดขึ้น อาร์โนกลับติดอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตไปทั้งชีวิต คุณอาจจะสงสัยว่าทำไม คำตอบง่ายๆก็คือ ผมอยากจะขังเขาไว้ข้างในยังไงล่ะ ที่นี่คุณสามารถกินขนมหวานและช็อกโกแลตได้ทั้งวัน แถมยังมีรถเข็นให้ขี่เล่น เป็นสวรรค์สำหรับการพักผ่อน เล่นกีฬาช็อปเสื้อผ้าและยารักษาโรค โดยปกติแล้วซุปเปอร์มาร์เก็ตจะมีสินค้ากว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ชนิด ทำให้คุณมีชีวิตอยู่ได้ถึง ห้าสิบ ปี แต่ว่าน่าเสียดาย ถ้าหากไฟดับอาหารสดทั้งหลายจะเน่าเสียในวันถัดมา ในอุณหภูมิห้องนมในชั้นวางจะบูดภายใน สิบแปด ชั่วโมง ส่วนไก่ หมูและเนื้อสดก็จะเสียภายในหนึ่งวัน เค้กและขนมปังจะมีอายุนานกว่าหน่อยหนึ่งประมาณ สามสิบหก ชั่วโมง ถ้าคุณโชคดีก็จะสามารถถนอมอาหารได้ อย่างเช่นทำปลาเค็ม หรือทำให้ขนมปังแห้ง จะสามารถยืดอายุไปได้อีกหนึ่งปี นั่นแหละต้องให้เกิดประโยชน์ที่สุดใช่ไหม อาโน หลังจากหนึ่งสัปดาห์ผักและผลไม้ก็จะเริ่มเสีย นายต้องเปลี่ยนมาทานซีเรียล แม้ว่าวัตถุดิบจะหมดไป อย่างน้อยก็มีน้ำดื่มไปสิบปี นายสามารถกรองฉี่โดยใช้ถ่านจากแผนกทำสวน และทำให้สะอาดด้วยเครื่องเงิน โอเค จากนี้ไป มื้อหลักก็จะเป็นอาหารกระป๋อง เนื้อกระป๋องที่มีอายุยาวนาน หากบรรจุภัณฑ์ไม่ได้รับความเสียหาย ส่วนแตงกวาและมะเขือเทศกระป๋องก็เป็นแหล่งน้ำชั้นดี อาหารกระป๋องสามตันจะช่วยให้นายมีชีวิตอยู่ได้อีกแปดปี หลังจากนั้นแหล่งอาหารก็จะกลายเป็น สิ่งของหลายอย่างเอามาใช้แทนกันได้ เช่น หากเข้าห้องน้ำก็ใช้กระดาษอะไรก็ได้ ขยำขยำหน่อย แล้วก็เช็ดซะ เหมือนกับที่บรรพบุรุษเราเคยทำไง ถ้าหากนายใช้เงินจนหมด ก็ยังใช้บัตรรูดได้ อ่ะเฮ้ย ดูเหมือนทุกอย่างดูแปลกและก็ติดบั๊ก การแยกโลกเสมือนออกจากโลกแห่งความจริง มันช่างยากขึ้นทุกวัน โอ้ย เดจาวู ใจเย็นไอ้ซื่อบื้อเอ้ย สัตว์จรจัดมางัดเข้าบ้านเพื่อหาอาหาร หรือว่ารอบตัวนายกลายเป็นโลกจำลอง ใจเย็นๆเพื่อน มันก็แค่ภาพลวงตาน่ะถ้านายเปลี่ยนมุมใหม่ ทุกอย่างก็ make sense แต่อย่างว่าล่ะนะความจริงก็คือทุกอย่างที่นายเห็นเป็นเศษเสี้ยวของจินตนาการจากสมอง เมื่อแสงเข้าสู่จอประสาทตา มันจะถูกแปลงเป็นแรงกระตุ้นและส่งข้อมูลไปยังระบบประมวลภาพ จากนั้นสัญญาณก็เข้าสู่สมองและเห็นอย่างที่นายเห็น แล้วก็ว้าวสวยอะไรอย่างนี้ อืมกลิชอีกแล้วเหรอ หรือว่าเทรนด์แต่งหน้าใหม่ที่กำลังปัง ความต่อเนื่องแบบนี้อาจทำให้นายประสาทเสียได้ ใช่แล้วอาโน นั่นแหละของแบบนี้ต้องถ่ายเอาไว้แต่ค่อยๆหยิบมือถือจากกระเป๋าล่ะเพื่อนรัก ไม่งั้นตำรวจคงคิดว่านายหยิบปืนออกมาแน่ๆความหลอนก็ทำงานแบบนี้แหละกลุ่มเซลล์ก้านสมองของนายเกิดความตื่นตระหนกนะ เฮ้ยจะไปไหนนะไอ้ขี้ขลาด อานี่ อะไรกันเนี่ย ไม่นะไม่อย่าคิดเชียวนะ นี่ไม่ใช่หนังแมทริกซ์ เป็นความคิดที่แย่มากอาโนเกือบแย่เท่ากับหนังต่อภาคที่สี่เลยล่ะ พบกับอาโนประสาทหลอน และรุนแรงกว่าเดิมถึงสามร้อยเท่าและสมองอาโนก็กลายเป็นปุ๋ย แล้วพังเหมือนเดิมต้องพาไปรักษาโดยด่วนแล้วล่ะ ชิหายแล้วฉันก็โดนกลิชเลยเหรอ จะแยกความจริงหรือหลอนยังไงกันเนี่ย ถ้าเคยเจอกลิชอย่าลืมคอมเมนต์เล่าให้ฟังนะและฉันคงต้องพักสายตาหน่อยแล้วล่ะ สำหรับอีเวนต์วันนี้อีลอน มัสก์ สาธิตวิธีการติดตั้งไมโครชิปในสมองของลิง ซึ่งในอนาคตอันใกล้เจ้าชิปนี้จะไปฝังอยู่ในสมองของมนุษย์อาโนอย่าเอากุญแจแหย่ลิงสิ เห็นไหม เป็นไงล่ะทีนี้ ฉันละไม่เข้าใจจริงๆว่าอีลอนเชิญคนบื้อๆอย่างนายมาร่วมประชุมได้ยังไง ในมุมมองทางวิทยาศาสตร์ Neuralink คือการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เข้าเซลล์ประสาทของสิ่งมีชีวิต แต่ในทางเทคนิคนี่คือเครื่องมือที่ซับซ้อนและสุดอัศจรรย์ จินตนาการดูว่าสมองคนเราบรรจุสายไฟที่พันกันซับซ้อนโคตรๆและเราต้องหาวิธีเชื่อมต่อกับมันอย่างพิถีพิถันไม่กระทบกับเส้นอื่นๆ อาโนด่วนเลย ถึงเวลาต้องไปจ่ายค่าจอดรถแล้วไม่งั้นรถนายจะโดนยก เอากุญแจมาจากเจ้าชิมแปนซีนี้ให้ได้ก่อนถ้าขืนปล่อยไว้ นายต้องกินมาม่าไปทั้งเดือนแน่เพื่อเก็บเงินมาจ่ายค่าจอดรถ ปลอมตัวเป็นลิงเหรออ๋อขอให้โชคดีนะเชื่อฉันสิ กลิ่นมันเหมือนเนยบูด เหลืออีกห้านาทีแล้ว อีกรอบนายทำได้นะ เฮ้พวก นายจะเอาอาโนไปไหนนะฉันไม่อนุญาตให้ใครเอาเขาไปทดลองทั้งนั้น อีลอนอย่าทำร้ายเพื่อนเรานะ แต่เอาเข้าจริงฉันคือใครกันนะนี่มันเสียงที่ดังขึ้นในหัวของเจ้าบื้อเฉยๆต่างหาก สมองของอาโนมีขนาดพอๆกับของลิง และไมโครชิปเวอร์ชันนี้ก็ดูเหมือนจะเข้าไปฝังได้อย่างลงตัว ขอบคุณ Neuralink และ Wi-Fi ตอนนี้อาโนสามารถสื่อสารกับเจ้าของเครื่องนี้ได้โดยกระแสความคิด ทีนี้สมองของเขาก็จะรวดเร็วเหมือน Search Engine ของอินเทอร์เน็ตเลยละ อาโนตั้งใจหน่อยนายทำได้ ดาวน์โหลดภาษาลิงเข้ามาเดี๋ยวนี้ ฉันไม่สงสัยหรอกว่านายจะทำได้เพื่อน แต่ฉันไม่คิดว่านายจะใช้เวลาอะไรนานขนาดนี้ นายคงโง่เกินกว่าที่ไมโครชิปในหัวนายจะช่วยได้ ไม่หรอกจริงๆแล้วนายก็แค่ลืมเปิดเครื่องเท่านั้นพร้อมแล้วเราจะนั่งรถบัสกลับไปพร้อมกับเกอร์ทรูดค่าจอดตอนนี้มันแพงกว่าค่ารถนาย มาเฟียเลยเอารถไปขายซะแล้ว สวัสดีอาโนและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อนายเอาแต่เลื่อนการปลุกอยู่นั่นแหละ นายเอาแต่นอนส่วนคนทั้งโลกย้ายดาวหนีกันแล้ว เอานะเพื่อนไม่ต้องรีบไปไหนหรอก เพราะอย่างน้อยทรัพยากรที่เหลือทำให้นายใช้ชีวิตได้อย่างสบาย นายจะทำอะไรอย่างแรกล่ะเอาจริงดิกินเบอร์เกอร์ยักษ์เนี่ยนะ ขับรถหรูเราเป็นไง หรือใช้ชีวิต luxury ในคฤหาสน์ของโดนัลด์ทรัมป์ ทำอะไรเจ๋งๆว้าวอานี่นายมันฮีโร่ตัวจริงปล่อยสัตว์เป็นอิสระช่างใจบุญอะไรอย่างนี้ มาเลยพวกออกไปซ่ากัน แล้วสัตว์เลี้ยงล่ะ เรามีแมวอยู่ห้าร้อยล้านตัวและหมาอีกนับไม่ถ้วนอยู่ทั่วโลก เมื่อเป็นอิสระมันจะกลายเป็นเหยื่อให้กับสัตว์นักล่า แต่อย่าพูดเรื่องน่าเศร้านี้เลย เพราะในเมื่อทุกสถานที่บนโลกเปิดให้นายเข้าฟรี ใช่เลยนั่งรถไฟเหาะที่ทำความเร็วสองร้อยหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงและพุ่งสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเมตร แต่เดี๋ยวก่อนเพื่อนพวกเขาไม่ได้ให้เล่นหรอกเพราะนายมันเตี้ยมอต่อแต่ตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้วนี่ อืมบางทีมันอาจจะไม่สนุกอย่างที่เห็นนะเพราะเมื่อไม่มีมนุษย์เหลืออยู่ไฟฟ้าก็จะหมดลง แบตเตอรี่ลิเธียมจะหมดอายุภายในเจ็ดปี ส่วนพลังงานแสงอาทิตย์จะอยู่ได้ยี่สิบปี หลังจากแผ่นโซลาร์เซลล์แผ่นสุดท้ายพังลง พอไม่มีมนุษย์ทำงานโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จะผลิตไฟเองได้เพียงไม่กี่สิบปี อาโนต้องไปจากที่นี่เพราะหากเป็นอะไรขึ้นมานายจะโทรเรียกหนึ่งเก้าหนึ่งไม่ได้นายโชคดีนะเนี่ยอย่างที่เห็นพอไม่มีคนก็ไม่มีใครกำจัดขยะ พลาสติกและแก้วจะย่อยสลายได้เองหลังจากผ่านไปเจ็ดร้อยหรือมากกว่า หนึ่งพัน ปี และมันจะแย่ลงเรื่อยๆ อาโนหรือนั่นนายยังอยู่ ฉันว่าชีวิตแบบดึกดำบรรพ์เหมาะกับนายกว่าตอนศิวิไลอีกนะ แต่การอยู่ในเมืองมีแต่เรื่องอันตราย ฉันว่าหาที่อยู่ใหม่ดีกว่า เครื่องบินเหรอ นายล้อฉันเล่นใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยอย่ากดปุ่มมั่วซั่วสิ แล้วความซื่อบื้อของนายก็ก่อเรื่อง อาโน นายเติมเต็มความฝันของใครหลายๆคน โดยการเที่ยวอยู่บนเรือสำราญยักษ์เพียงคนเดียวยาฮู แค่ทริปธรรมดาเจ็ดวัน เรือต้องเตรียมไข่กว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ฟอง ไอศกรีม สามร้อยแปดสิบ กิโลกรัม พร้อมกับเนื้อและอาหารทะเลอีกสองตัน ปริมาณอาหารมีเพียงพอให้นายกินแค่คนเดียวได้นานถึงห้าปี หลังจากออกทริปเรือสำราญ คนส่วนใหญ่จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น สาม กิโลกรัมโดยเฉลี่ย เรือสำราญมีแหล่งความสนุกอยู่มากมาย สำหรับผู้โดยสารส่วนใหญ่แล้วเวลาแค่เจ็ดวันไม่พอสำหรับการเที่ยวเล่นให้ครบเลย อุ๊ปส์ ดูเหมือนเชื้อเพลิงเราจะหมด ด้วยความเร็วสูงสุดเรือจะใช้น้ำมันวันละห้าตัน ทีนี้นายก็ล่องลอยในทะเลเหมือนกับเรือสำราญลำอื่นๆ เพราะว่ามันประหยัดกว่านำไปจอดที่ท่าเรือ อาโนดูเหมือนวันหยุดของนายจะยาวกว่าที่คิดไว้นะ เดือนหนึ่งผ่านไปแล้ว ถ้านายเกิดยังไม่รู้ตัว ยินดีด้วยอาโน ตอนนี้คนทั้งโลกเกลียดนายแล้ว เก็บกระเป๋าเจ้าบื้อ วันหยุดจบลงแล้ว อ้าว นายไปเที่ยวทะเลตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แล้วนายเซตห้องเป็นชายหาดเพื่อ อ๋อ เพื่อให้เบอร์ท่าสนใจสินะ ว้าว ได้ผลด้วย เขาเชิญนายไปที่บ้านนะ แต่เออเพื่อน นายมีเงินพอซื้อตั๋วเครื่องบินเหรอ ฉันมีไอเดีย นายไปหาเบอร์ท่าด้วยตั๋วชั้นธุรกิจซุปเปอร์ประหยัด แทนที่จะต้องใช้แท็บเล็ตและหมอน นายกลับต้องการอาหารน้ำแล้วก็ส้วม อย่ากังวลอาโน นายไม่ใช่คนแรกที่เดินทางแบบนี้ เรจินัล เรสเปีย ผู้ซึ่งไม่มีเงิน เดินทางข้ามทวีปภายในเวลาเพียงสามวันเท่านั้น ทุกวันนี้โกดังสินค้าใหญ่เท่ากับเมือง และมีกฎระเบียบเป็นของตัวเอง โอกาสสูญหายของพัสดุถูกลดให้เหลือน้อยที่สุด หุ่นยนต์ทำงานบนสายพานเพื่ออ่านบาร์โค้ดและลดความผิดพลาดที่เกิดจากมนุษย์ ในปี สองพันสิบเก้า จีนได้ทำลายสถิติโลกโดยการส่งของกว่า สามร้อยสี่สิบห้า ล้านชิ้นในวันเดียว สิ่งแย่ที่สุดอาจเกิดขึ้นกับพัสดุก็คือถูกพักไว้ที่ด่านศุลกากร เมื่อมีคนอยู่ข้างในมันไม่สบายเหมือนพักโรงแรมเมื่อต้องอยู่ในที่แคบๆใต้แดดร้อน มันยากเหลือเกินที่จะต้องอดทน อาโนทนไว้นะเพื่อน อีกแค่เดี๋ยวเดียว ถ้าให้ละเอียดก็อีกแค่ยี่สิบสามวันสิบเจ็ดชั่วโมงสี่สิบห้านาที การส่งคนในพัสดุไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์เท่าไหร่ ธนาคารทั้งตึกถูกย้ายด้วยวิธีแบบเดียวกันโดยรื้อถอนก่อนและส่งไปยังอีกเมือง ยินดีต้อนรับสู่ออสเตรเลียอาโน ข้อดีของการเดินทางโดยพัสดุก็คือมันถูกส่งตรงไปยังจุดหมาย เบอร์ท่าจะมาถึงอีกไม่กี่นาที ว้าวเซ็กซี่จังเลยอาโนนายพร้อมนะ ดูดีจังเลยอาโน นางคงไม่มีทางลืมนายแบบนี้แน่ๆ ฉันชอบปลุกเขาตอนที่หลับฝันดี ตื่นสิไอ้สันหลังยาว ฉันมีของมอบให้นายอาโนชีวิตที่เหลืออีกแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมง สถานการณ์แบบนี้ควรจะ Google หาวิธีรับมือนะ อีก่อนอื่นล้างประวัติการค้นหาด้วยสิ และนี่คือสามคำตอบสำหรับคำถามยอดนิยม คุณจะใช้ชีวิตในวันสุดท้ายอย่างไร กับคนรักไหมนะ สำหรับนายคำตอบก็คงไม่เหมาะนักนะ คำตอบที่สองก็คือเขมือบอาหารขยะให้มากที่สุดเออนายก็ทำแบบนั้นทุกวันแล้วนี่นะ และสุดท้ายข้อสามไปเที่ยวทะเลกับคนรัก อู้ชักจะเริ่มน่าสนใจแล้ว อาโนนายจะทำสิ่งที่อยากทำมาทั้งชีวิตไหม ตายแล้วใครบางคนน้ำมันหมด เงินก็ด้วย เจ๋งเลย นายก็กู้เงินและใช้ให้เต็มที่สมกับวันสุดท้าย เอาให้เยอะที่สุดนายคงจะรู้สึกรวยที่สุดในโลกแล้วสินะ เจฟเบซอสเจ้าของ Amazon สามารถหาเงินซื้อ Tesla Model S ได้ทุกห้าสิบวินาที รวยแล้วนะอาโน นายสามารถเช่าเครื่องบินและไปที่ไหนก็ได้ที่ต้องการ วางแผนอะไรอยู่เนี่ย ว้าว นายจะชิงตัวทากายะจากแฟนหนุ่ม แล้วพาเธอไปเที่ยวด้วย อาโนกล้าหาญเหลือเกิน อ่า ถ้าหากย้อนเวลาได้ เราคงอยากใช้ช่วงเวลานี้อยู่ตลอดไป จริงๆแล้วก็เป็นไปได้นะ เพื่อไม่ให้กลางวันจบลง นายต้องเร็วกว่าพระอาทิตย์ เพื่อให้สำเร็จนายต้องบินไปทางทิศตะวันตกบนเส้นศูนย์สูตรด้วยความเร็ว หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อบินด้วยความเร็วขนาดนั้น กลางวันจะไม่มีวันจบลง น่าเสียดายที่มันไม่ช่วยให้นายมีชีวิตอยู่ต่อไปได้เหลือเวลาอีกไม่มากอาโนเร็วเข้า เร็วสิลุยเลย